สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาบอกขั้นตอนการทำเค้กลวดลายต่างๆของร้านนะคะ รอลุ้นกันนะคะว่าวงนี้เป็นลายอะไร เริ่มจากเค้กนมสดฐานเนื้อนุ่มของร้านชมเฌยนะคะ ปาดครีมสดให้เรียบเนียนทั้งวง เนื้อครีมเบาไม่เลี่ยน วงนี้ลูกค้าเลือกเนื้อข้างในเป็นวานิลานะคะ ต่อมาลูกค้าส่งแบบมาให้ทางร้าน เราจะจิ้มลายตามภาพจริงทุกจุดค่อยๆบรรจงทีละเส้นนะคะ ให้ลายชัดสีสวยใกล้เคียงแบบมากที่สุด ลูกค้าพอจะเดาออกหรือยังคะว่าวงนี้เป็นลายอะไร เริ่มจากใบไม้เลยแล้วก็ขวดโค้กนะคะ หลายคนคงรู้แล้วว่าต้องออกมาเป็นลายอะไรแน่เลย ก็เริ่มทำเลยนะคะ วาดไปเลยตามที่ลูกค้าอยากได้เล็บที่ส่งมาเลย ขั้นตอนนี้จะเน้นความละเอียดมาก ใบไม้จิ้มเส้นทีละเส้น ลายด้านบนค่อยๆไล่สีไม่รีบนะ เพื่อให้งานออกมาคมสวยและดูมีมิติ สีเลือกใส่ไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีแดง สีน้ำตาลนะคะ สีที่ร้านเป็นสีฟู้ดเกรดนะคะ ทานได้ค่ะ รับรองปลอดภัยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นเค้กอะไร จากนั้นเขียนชื่อและข้อความตามที่ลูกค้าต้องการ ไม่ว่าจะเป็น เอช บี ดี ชื่อคนพิเศษ หรือข้อความแทนใจ ก่อนส่งมอบนะคะ เช็คความเรียบร้อยอีกครั้ง เค้กต้องสวยเป๊ะ พร้อมเซอร์ไพรส์คนรับ เค้กนมสดร้านชมเฌยนะคะ รับจิ้มลายตามแบบลูกค้า อยากได้ลายไหนส่งมาได้เลยค่ะ ทำด้วยใจทุกวงจริงๆเสร็จแล้วนะคะ วงนี้ Happy Birthday ที่รักค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาเป็นอีกหนึ่งวงนะคะ ลายนี้ลูกค้าส่งแบบมาเป็นรถแมคโครสุดน่ารัก ทางร้านชมเฌยจิ้มลายตามแบบทุกจุดนะคะ เริ่มจากวาดโครงก่อนให้ตำแหน่งเป๊ะ จากนั้นค่อยๆจิ้มทีละส่วนนะคะ รอลุ้นกันเลยว่าจะออกมาเป็นรถแมคโครแบบไหน อุ๊ย แอบบอกแล้วว่าวงนี้เป็นรูปแมคโคร ทั้งตัวรถ หน้าจอ แขนตัก ไล่สีให้ชัด ดูมีมิติไม่เลอะค่ะ ค่อยๆวาดกันเลยนะคะ อยากได้เล็บไหนส่งแบบมาได้เลย มีทั้งขนาด หนึ่ง ปอนด์ สอง ปอนด์ และก็ สาม ปอนด์ค่ะ จากที่วาดลายเส้นแล้วก็จะเริ่มลงเส้นนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นแบบได้ชัดเจนก่อนลงสี เส้นที่เราลงไปเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ เป็นสีทานได้ค่ะ เป็นช็อกโกแลตทานได้ค่ะ รับรองไม่ต้องห่วงฟู้ดเกรดนะคะ เค้กนมสดครีมสดนะคะ ไม่ใช้เนยไม่มีไขมันทรานค่ะ เราก็ไล่ไปเลยค่ะว่าแมคโครนะคะ สีอะไร วงนี้นะคะ เลือกเป็นสีเขียวขาวนะคะ ที่ขอบด้านนอกเค้ก แล้วก็วาดแมคโครด้านบนค่ะทุกวงของร้านชมเฌยเราเริ่มจากเค้กนมสดเนื้อนุ่มปาดครีมให้เรียบก่อนขึ้นลายนะคะ เพราะพื้นต้องเนียนลายถึงจะสวย จากนั้นลูกค้าส่งแบบมาแบบไหนทางร้านจิ้มตามจริงทุกจุด ไม่ใช้พิมพ์ไม่ปาดมั่ว ใช้การจิ้มมือทีละเส้นทีละสีนะคะ ลายนี้จะเห็นว่าเส้นเล็กก็ไม่ข้ามมุมยากก็ไม่รีบ ค่อยๆไล่สีให้เหมือนแบบมากที่สุดแม้แต่รายละเอียดเล็กๆ เช่นเส้นขอบสีเงาจุดตกแต่งร้านชมเฌยก็เก็บให้ครบ เพราะอยากให้เค้กออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะ เป็นเค้กรสแมคโครรสตักดินเด็กๆน่ารักนะคะ สั่งได้เลยนะคะ อยากได้แบบไหนส่งเล็บส่งแบบมาให้ร้านได้เลย แมคโครเสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายบีบขอบเค้กให้ฟูสวยรอบวง เขียนชื่อเขียนข้อความตามที่ลูกค้าสั่ง ก่อนส่งจะเช็คงานอีกรอบทุกเค้ก เพราะสำหรับชมเฌยนะคะ เค้กไม่ใช่แค่ของหวาน แต่เป็นของขวัญแทนความรู้สึกของคนให้ เค้กนมสดร้านชมเฌยนะคะ รับจิ้มลายตามแบบละเอียดจริงเหมือนจริง งานมือทุกวง สั่งล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันทักมาได้เลยค่ะ ใครกำลังหาเค้กวันเกิดลายไม่ซ้ำใคร ส่งแบบมาได้เลยนะคะ อยากได้เค้กที่คนรับเปิดกล่องแล้วว้าวอย่ารอค่ะ ทักแชทตอนนี้จองคิวไว้ก่อนเลย รับสั่งล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วัน เขียนชื่อข้อความฟรีเค้กนมสดหอมนุ่มไม่เลี่ยน ทักมาเลยค่ะร้านชมเฌย เค้กสวยเค้กจริงใจ เค้กที่คนรับต้องจำได้แน่นอน